Chapter สอง ภารกิจที่สอง เฮอร์คิวลีสทำลายไฮดราผู้โหดร้ายได้อย่างไร นักเรียนทุกคนรู้ดีว่าก่อนที่เฮอร์คิวลีสจะขึ้นสวรรค์ เขาได้ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งและนำไฮดราแห่งเลอเนียนเข้ามาอยู่ในเผ่าของเขา ไฮดราชนิดนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ซึ่งโชคดีที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แม้แต่การวิจัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนของนักธรรมชาติวิทยาก็ยังไม่พบงูหรือกิ้งก่าสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งที่ มีหัวมากกว่าหนึ่งหัวแต่ปัจจุบันกลับพบจระเข้สองหัวในรัฐเคนทักกี้ ตามบันทึกที่ตรงไปตรงมาอีกฉบับหนึ่ง ไฮดรามีเจ็ดหัวอีกฉบับหนึ่งระบุว่ามีห้าสิบหัว และจระเข้ตัวที่สามเช่นเดียวกับอีกสองชนิดมีหนึ่งร้อยหัวหัวหนึ่งถูกตัดขาดและอีกสองหัวงอกขึ้นมาแทนที่และเนื่องจากแขนของวีรบุรุษถูกตัดขาดบ่อยครั้ง สิ่งมีชีวิตเจ็ดหัวแต่เดิมจึงมีหนึ่งร้อยหัวในที่สุด จากข้อเท็จจริงข้างต้นเป็นที่แน่ชัดว่าไฮดราแห่งเลอเนียนเป็นแมลงที่มีพิษร้ายแรงและอันตรายถึงชีวิต ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับเพื่อนบ้าน เรารู้ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของมัน อย่างไรก็ตาม เราอ่านพบว่าตัวตุ่นตัวนี้สืบเชื้อสายมาจากมังกรหรือกริฟฟินตัวเมีย ดังนั้นจึงมาจากไทฟอนทาสชั่วร้าย นี่เป็นประเด็นสำคัญที่หวังว่าผู้อ่านจะจดจำไว้ ไฮดราแห่งเลอเนียนมีวิญญาณชนิดหนึ่งที่วีรบุรุษของเราไม่สามารถทำลายได้ วิญญาณนี้พเนจรอยู่ในร่างของหมาป่า ไฮยีน่าเป็ดจระเข้งูหางกระดิ่งแอและงูเหลือมจนกระทั่งในที่สุดมันก็ได้ร่างที่คล้ายกับถิ่นที่อยู่เดิมของมัน คำอธิบายโดยละเอียดจะตามมาในภายหลัง ไฮดรายุคใหม่นี้เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ มีร่างกายคล้ายงูมีปีกและมีกรงเล็บหรือปีกขนาดใหญ่ทรงพลัง ซึ่งไม่สามารถปล่อยเหยื่อได้เมื่อจับเหยื่อไปแล้ว หัวของพวกมันมีจำนวนนับไม่ถ้วนและขยายใหญ่ขึ้นทุกวัน หัวเหล่านี้มีลักษณะคล้ายศีรษะมนุษย์และมีวิกผมสีเทาสวมมงกุฎคล้ายกับวิกผมที่ทำจากขนม้า วิกผมบางอันสั้นและเรียบร้อยบางอันมีผมหนาหยิกที่ด้านข้างและด้านหลัง และบางอันมีหางที่เรียวกว่าเปีย บางตัวยาวเป็นลอนมีผมหนาหยิกใหญ่ราวกับออกมาจากชามยาสูบในปากหัวแต่ละหัวมีฟันละเอียดคล้ายงูและลิ้นสองข้าง ลิ้นนี้มีพลังในการพูดจาดุจงูนั่นคือการโน้มน้าวใจและหลอกลวง พวกเขาบรรลุจุดหมายเหล่านี้ได้ด้วยศาสตร์สองแขนงที่บัดนี้สูญหายไปจากโลกแล้ว แต่การฟื้นคืนชีพนั้นยากจะปรารถนา นั่นคือเล่ห์เหลี่ยมและกลอุบายด้วยเล่ห์เหลี่ยมพวกเขาได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับความสนใจที่ตรงกันข้ามของผู้ฟังอย่างชาญฉลาด ยิ่งไปกว่านั้นภาษานี้ยังมีพลังในการพูดเกินจริง ความสับสนและความกลัว แต่เนื่องจากพวกมันเรียบง่ายและหนา พวกมันจึงประจบประแจงและบางครั้งก็มีทักษะในการตัดสินใจอย่างเชี่ยวชาญ ไฮดราบางตัวมีพลังในการฆ่าด้วยคำพูด หัวที่พวกมันอาศัยอยู่สวมวิกผมหยิกขนาดใหญ่ เมื่อพวกมันต้องการใช้ความรุนแรง พวกมันจะสวมหมวกกำมะหยี่สีดำคลุมวิกผมขนาดใหญ่นี้ ซึ่งดูมากเกินไป หัวของไฮดรานั้นพบเห็นได้ทั่วไป ยกเว้นวิกผมใบหน้าของพวกมันคล้ายกับสุนัขจิ้งจอก เจ้าเล่ห์และเจ้าเล่ห์มากนักเขียนร่วมสมัยกล่าวว่าปากของพวกมันมีขนาดเท่ากับอีกาหกตัวและอีกาแปดตัว แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่ชัดเจนนัก นิสัยชั่วร้ายและทำลายล้างของสัตว์ประหลาดตัวนี้ มันเลวร้ายมากในยุคนั้นนิสัยชั่วร้ายของพวกมันคืออะไรกันแน่ ที่บรรดาผู้เลี้ยงดูพวกมันคนที่ช่วยพวกมันถ่ายอุจจาระลุงของพวกเขา มักจะถือไว้เป็นอาวุธพวกเขาใส่อะไรบางอย่างลงในอาหารให้ทุกคนเพื่อเป็นรางวัล หากเศรษฐีต้องการขับไล่คนจนออกจากกองทัพเล็กๆของเขาเขาจะจ้างไฮดราตัวนี้เพื่อรับสินบนเป็นทองคำและปล่อยตัวเขาไปตามรางวัลจากนั้นมันจะเห่าใส่คนจนหนึ่งสองครั้งหรือมากกว่านั้นจนกระทั่งในที่สุดมันก็ขับไล่เขาออกจากกรงเป็นคนรับจ้างที่แอบล่อลวงชายชราเกษียณด้วยคำสัญญาว่าจะแต่งงานหรือไม่ ไฮดรากรีดร้องและโกหก เริ่มวางเงินหนึ่งพันกินีบนหัวของชายชราผู้นั้นเพราะไม่ปฏิบัติตามสัญญาอันเลวร้ายที่มอบให้เขา แม่ม่ายหรือเด็กกำพร้าจะสูญเสียสิทธิ์ของตนไปได้อย่างไร ไฮดราได้รับดวงตาดุจควายตามคำสั่งของเศรษฐีซึ่งช่วยให้พวกเขาจับผิดทั้งที่ทำงานและที่บ้าน เปลี่ยนสัตว์ที่น่าสงสารให้กลายเป็นขอทาน เพื่อเปิดโปงคนร้ายที่ตัดหัวพ่อของตนต่อสาธารณะ ไฮดราต้องชดใช้ความผิดนี้และชื่อของอาชญากรต้องเขียนด้วยตัวอักษรห้าตัว ซึ่งพวกเขาเข้าใจว่ามีสี่ตัวผู้นำของไฮดราที่เรียกตัวเองว่าสวรรค์ ไม่ยอมยืนยันความเชื่อของนักโทษในความบริสุทธิ์ของเขา พวกเขารู้ดีว่าเขามีความผิดมาตลอด สถานที่โปรดของไฮดราคือถ้ำ ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่จะแสดงความโกรธแค้นและความอาฆาตพยาบาทอย่างที่สุดออกมาบนหัวของพวกเขา หัวเหล่านี้โหดร้ายกว่าหัวอื่นๆมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่พวกเขาเอง ถ้ำแห่งนี้ถูกเรียกว่าโอเบลี กระนั้นไฮดราก็ได้กระทำการอันน่าสะพรึงกลัวและนองเลือดยิ่งกว่าที่กล่าวมาข้างต้นเสียอีก มันไม่เพียงแต่ทำให้หัวใจสลายนับไม่ถ้วน แต่ยังทำให้เหยื่อนับไม่ถ้วนคลุ้มคลั่ง มันรัดคอตัดหัวบดขยี้เผาฉีกลางเป็นชิ้นๆ และหลังจากถูกทรมานเป็นเวลานาน มันก็กลืนกินเหล่าวายร้ายนับไม่ถ้วน ซึ่งบางคนก็บริสุทธิ์ไร้ความผิด และทุกคนยกเว้นเพียงไม่กี่คนล้วนกระทำบาปที่ไม่อาจกล่าวขาน ไฮดราตนนี้ถูกเรียกว่ากฎ เป็นผลพวงจากความชั่วร้ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การทำลายล้างสัตว์ประหลาดนี้ย่อมเกิดขึ้นณที่นี้และในทันทีแต่จะเป็นอย่างไร เฮอร์คิวลิสสามารถตัดหัวของมันได้ตลอดกาล เพราะในแบบของเขาทันทีที่หัวหนึ่งถูกตัดอีกหัวหนึ่งก็ถูกเผาไหม้และแทนที่ทันทีราวกับถูกเวทมนต์ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังรู้ว่ามนุษย์ได้บดขยี้ไฮดราตนนี้จนเป็นผงธุลีมาแล้วหลายครั้ง แต่เมื่อมันถูกทำลายจนหมดสิ้นแขนขาที่ถูกตัดขาดจะงอกขึ้นมาใหม่ และในไม่ช้ามันก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าร่างเดิม เขาค่อยๆตระหนักว่าอาชญากรรมเป็นสิ่งชั่วร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตราบเท่าที่ยังมีอยู่ เฮอร์คิวลิสจึงตัดสินใจปราบอสุรกายด้วยเหยี่ยวของเขา ไม่ใช่เหยี่ยวดูดนมแต่เป็นนักปฏิรูปสังคมแต่ก่อนอื่นเขายิงธนูหลายดอกจากคันธนูเต็มลำใส่อสุรกายที่พิการและอ่อนแอ เข้าที่ศีรษะของมันลูกศรเหล่านี้ดำสนิทดุจหมึกเปื้อนไปด้วยน้ำดีและบาดแผลที่มันทิ้งไว้ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ชะตากรรมปรากฏเป็นตัวอักษรตัวหนังสือปรากฏเป็นถ้อยคำและถ้อยคำปรากฏเป็นลูกศรแห่งวาจา สุภาษิตมากมายถูกสลักไว้บนลูกศรของเฮอร์คิวลิส ซึ่งรวมถึง คนโกหกรับจ้างคือคนที่ใช้วาทศิลป์ของตนเพื่อหลอกลวงและจงใจหลอกลวง นักต้มตุ๋นคือนักต้มตุ๋นและเครื่องมือแห่งเจตนาในการหลอกลวง นักล้วงกระเป๋าที่ถูกกฎหมายคือคนที่ใช้กลอุบายทางเทคนิคเพื่ออ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินเพื่อขโมยเงินจำนวนมาก ไม่ว่าจะสวมวิกผม ชุดราตรีเสื้อคลุมหรือรองเท้าบูทหุ้มข้อเมื่อมองย้อนกลับไปฆาตกรก็กลายเป็นเครื่องประดับลูกศรที่ถูกเจิมด้วยวิธีนี้กล่าวกันว่าบรรจุ ความจริงภายใน และก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ การฆาตกรรมในร่างของไฮดราลูกศรบางดอกยังมีตำนานที่มีผลตรงกันข้าม ตัวอย่างเช่น กรรมกรผู้กดขี่คนยากจนเป็นสุข การเบี่ยงเบนพยานจากความจริงและทำให้เขาเข้าใจผิดเป็นการกระทำที่สุจริต การให้การเท็จและนำเสนอข้อมูลเท็จเป็นสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรมอย่างยิ่ง เพราะมีอยู่มากมาย ลูกศรเหล่านี้ระบุว่าการเผยแพร่คำโกหกเกี่ยวกับลักษณะนิสัยและเจตนาของผู้กล่าวหาหรือจำเลยในกระบวนการพิจารณาคดีในศาลนั้นโหดร้ายและไร้ความรู้สึกอย่างยิ่ง การโอ้อวดต่อฝ่ายที่ถูกต้องและปลุกปั่นอคติที่ไม่ดีต่อฝ่ายที่ไม่ถูกต้องถือเป็นสิ่งที่มีเกียรติและมีเจตนาดี วลีเหล่านี้บางคำค่อนข้างตลกขบขัน เพราะกรามที่อ่อนนุ่มของทนายความผู้ต่ำต้อยนั้นไม่กลมมนอย่างสมบูรณ์แบบ ปลายลูกศรที่ประดับประดาเช่นนี้สว่างไสวและเปล่งประกายกว่าของลูกศรอื่นๆอาวุธเหล่านี้มีรัศมีแห่งความขี้ขลาดและน่ารำคาญซึ่งรบกวนสัตว์เลื้อยคลานอย่างมาก ลูกธนูบางดอกพุ่งเข้าใส่จุดอ่อนไหวที่สุดของชายผู้อ่อนแอทางจิตใจ ซึ่งไฮดราพึ่งพาอาศัยในการหาเลี้ยงชีพ แต่เสียงอันน่าสะพรึงกลัวของลูกธนูกลับทำให้เขาโกรธเคือง ลูกธนูเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ผู้พิพากษาชาวอังกฤษ ผู้ซึ่งถูกเรียกขานว่า ผู้พิพากษาชาวอังกฤษ ผู้ซึ่งรักความยุติธรรมนั้นฉลาดหลักแหลมและน่าเชื่อถือเพียงใด ไม่ควรถูกหลอกหลอกลวงโลภไร้หัวใจและน่าซื่อใจคด เขามักจะมองผู้พิพากษาชาวอังกฤษและบุคคลต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นด้วยความดูถูกเหยียดหยามอย่างที่สุดและสูงสุดเสมอ คำพูดอื่นๆที่คล้ายคลึงกันฟังดูไพเราะและประจบประแจงไม่แพ้กันก็ถูกกล่าวกับเขา และพวกเขาก็แก้ไขคำพูดของสุภาพบุรุษผู้ทรงเกียรติท่านนี้ คุณจอห์นบู เรื่องนี้ค่อนข้างน่าประหลาดใจหลังจากที่เฮอร์คิวลิสยิงไฮดรา พบว่ามันป่วยหนักเซื่องซึมและหิวโหยผู้คนจึงใช้ความระมัดระวังทุกวิถีทางเพื่อกำจัดมัน เห็นได้ชัดว่ามันอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ และยิ่งไปกว่านั้นยังไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ แต่เหล่าเทพและมนุษย์ต่างปล่อยมันไว้ตามเดิม และเริ่มทำลายล้างความชั่วร้ายทั้งหมดด้วยกระบองอันทรงพลังและลูกศรอันคมกริบ ชัยชนะของเขานำไปสู่ชัยชนะเพิ่มเติมที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ ในที่สุดความชั่วร้ายก็ถูกกำจัดออกไปจากโลก บัดนี้ผู้ชนะได้โจมตีครั้งสุดท้ายและร้ายแรงต่อไฮดรา ศัตรูผู้อ่อนแอของเขา สิ่งนี้ไม่จำเป็นเลย อสุรกายนั้นอดอยากตายเพราะความรุนแรงคืออาหารของกฎหมาย ดังนั้นเฮอร์คิวลิสจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจับอสุรกายนั้นด้วยกระบอง และแสดงมันอย่างมีชัยต่อหน้าผู้คน ตามแบบอย่างของมิสเตอร์พันและชัยชนะครั้งสุดท้ายของมนุษย์เหนือศัตรู Chapter สาม ภารกิจที่ สาม เฮอร์คิวลิสพิชิตฝูงนักดาบได้อย่างไร อย่าคิดว่าเฮอร์คิวลิสไม่ได้รับความสนใจมากนัก เพราะเขามักจะรัดคอสิงโตบดขยี้สัตว์เลื้อยคลานและทำลายล้างสัตว์ประหลาดอยู่เป็นประจำ แม้ว่าเขาจะบิดแขวนคอวางยาพิษและทรมานลูกค้าของเขาซึ่งต่างจากนิสัยปกติของเขาแต่ผู้คนกลับประกาศเป็นเอกฉันท์ว่าวีรบุรุษของเราเป็นคนดี เฮอร์คิวลิสตลอดกาล กำแพงและสิ่งกีดขวางที่ว่างเปล่าทั้งหมดถูกฉาบปูน ทาสีและแกะสลัก เหล่าสาวกผู้ศรัทธาอย่างแรงกล้าเริ่มพาเขาไปที่รัฐสภาแอร์เล่นเกมตามปกติในโรงเตี๊ยมทุกแห่ง พร้อมกับตะโกนว่า เลือกเฮอร์คิวลิส จากหน้าต่างหลายบานในบางห้องมีการเล่นเวทมนต์ที่เรียกว่าสเก็ต เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา สเก็ตไทยแต่ละอันมีรูปร่างเหมือนศีรษะมนุษย์และมีลักษณะคล้ายตัวแทนที่มีชื่อเสียงของปีศาจสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าในไม่ช้าจะโค่นล้มเขาลง วันหนึ่งณการประชุมใหญ่ซึ่งมีนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนเป็นประธาน วีรบุรุษผู้นี้ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติและสง่างามจากสมาชิกทุกคนในสังคม ทั้งพ่อค้าช่างฝีมือ และช่างเครื่องเฮอร์คิวลิสต้อนรับเขาด้วยความเคารพอย่างสูง และเมื่อผู้แทนของเขากล่าวว่าเขามีเรื่องจะพูด เขาก็ขอให้เขาพูดอย่างสุภาพจากนั้นนายกเทศมนตรีก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ยกแก้วขึ้นแตะจมูกไอเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ดังที่นักบวชผู้สูงศักดิ์และนักเขียนผู้ชาญฉลาดท่านอื่นๆได้บันทึกไว้ ท่านจับกอวางตัวผู้ที่งดงามและว่องไว มีเขาสีทองอร่ามและอกอันใหญ่โตที่เกินกำลังของท่าน ยูริทีอุสกระต่ายตัวนี้ไถนาและทำลายทุ่งหญ้าและทุ่งหญ้าของอิโนสอ แทบไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่คนเลี้ยงสัตว์คนเลี้ยงแกะและเพื่อนบ้านในพื้นที่และบัดนี้กระต่ายหรือกอวางตัวผู้ตัวหนึ่งที่มีเขาแข็งแรงและจมูกหนา แต่ไม่มีขาสีบรอนซ์และไม่มีใครจับได้และอาหารอันโอชะชั้นเลิศเปรียบได้กับกินกินและพืชไร่บางชนิดที่เกี่ยวข้องกับเราและธุรกิจของเรา กฎหมายอนุญาตให้เราค้าขายกับมันได้ ผู้ร้องทุกข์ของข้านั้นมีหน้าที่และต้องสวดภาวนาอยู่เสมอ จากนั้นก็มีการลงนามหลายฉบับ เฮอร์คิวลิสฟังคำกล่าวข้างต้นอย่างอดทน ด้วยความสนใจและความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่ง จึงขอให้เจ้านายพูดให้ชัดเจนขึ้น เนื่องจากเขาไม่สนใจชีวิตและจิตวิญญาณของตนเอง เขาจึงไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของตนเอง ดังนั้นนายกเทศมนตรีซึ่งตอนนี้หายใจไม่ออก จึงใช้ถ้อยคำลึกลับเพื่ออธิบายเหตุผลของคำขอของเขา ปักอ้างว่ามนุษย์ปักเป็นสายพันธุ์หนึ่งหรือตัวอย่างหนึ่งและได้ชื่อมาจากรูปลักษณ์ภายนอกซึ่งมักเรียกกันว่ารูปลักษณ์ทันสมัยหรือรูปลักษณ์ภายนอกของปักความภาคภูมิใจบนใบหน้าของปักเป็นการแสดงออกเชิงเปรียบเทียบถึงความไม่เปลี่ยนแปลงความสงบและความมั่นคงทางจิตใจ สีทองบนเขาของปักเป็นสัญลักษณ์ขององค์การปล้นและการปล้นสะดมและมีวัตถุประสงค์เพื่อแยกความแตกต่างจากปักตัวอื่นๆที่ถูกเรียกว่าสีเขียวกัดและจมูกที่ใช้เพื่อการค้าบ่งบอกถึงการปล้นสะดมในรูปแบบต่างๆที่มันทำอย่างชำนาญและชาญฉลาดกับสินค้าการเจรจาและทรัพย์สินของพ่อค้า ด้วยความเร็วและพลังการบินอันเป็นเลิศของมันมันจึงถูกส่งไปยังฝรั่งเศสหรืออเมริกาและปิดท้ายสุนทรพจน์ด้วยการสวมเครื่องแบบทหารกองทัพเรือและต่างประเทศ ประธานาธิบดีอ่านลายเซ็นและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาลุกขึ้นทันทีมองดูคณะผู้แทนอย่างเป็นมิตรและแนะนำตัว ท่านนายกเทศมนตรีครับสุภาพบุรุษทั้งหลายผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติตามคำขอของท่านและจะทำทุกวิถีทางเพื่อยุติการล่ากวางที่ยากลำบากและโหดร้ายนี้อย่างไรก็ตามโปรดให้ผมได้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีของผมเองส่วนเรื่องการมอบอำนาจให้นายอำเภอประจำลอนดอนและมิดเดิลเซ็กนั้นผมทำไม่ได้ เพราะจำเป็นต้องใช้ตำแหน่งนี้สุภาพบุรุษเหล่านี้ต้องปฏิบัติหน้าที่ทางทหารโดยทันทีและผมมั่นใจว่าท่านจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปณจุดนี้คณะผู้แทนต่างสบตากันด้วยสายตาว่างเปล่าเช่นเคยใบหน้าของผู้นำเมืองบางคนพึมพำด้วยความไม่พอใจต่างตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดและเฮอร์คิวลีสก็ยังคงไม่มีใครสังเกตเห็น เอาล่ะท่านครับก่อนที่ท่านจะลงมือจับลูกสุนัขตัวนี้ข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านลงมือทำเองบ้างเพื่อช่วยธุรกิจนี้ให้รอดพ้นจากการโจมตีอันรุนแรงข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยให้สิ่งใดสูญเปล่าแม้ลมหายใจอมตะของข้าพเจ้าจะสูญเปล่าเพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วข้าพเจ้าจะต้องล่ามันอีกตัวหนึ่งเจ้าปักตัวนี้ หรือที่ข้าพเจ้าขอถามท่านเจ้าตัวปลอมนี้ข้าพเจ้าเรียกมันด้วยชื่อจริงของมันจะกลายเป็นเหยื่อของท่านได้อย่างไรทำไมท่านถึงโง่เขลาถึงปล่อยมันไปทั้งที่ฉลาดเหมือนแพะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเต่าและทำไมท่านถึงจำมันไม่ได้มันเกลียดท่านเมื่อเห็นมันเสียงของมันบาดหูท่าน แต่ด้วยความรู้เพียงครึ่งเดียวของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จำตัวปลอมได้เขาเขียนว่างูนกอินทรีหรือจิ้งจอกไว้ตรงนั้น ฉันไม่ได้บอกนายเหรอแล้วไง เฮอร์คิวลิสหยุดไปครู่หนึ่งแล้วเดินจากไปทุกสายตาจับจ้องไปที่วัตถุต้องสาปมันคือเกวียนลากวัวของชาวยิวสัตว์ตัวนั้นดูราวกับถูกฟ้าผ่าดวงตาของมันนิ่งสงบและเบิกกว้างใบหน้าซีดเผือดใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสราวกับผลหม่อนเข่าของมันสั่นเทาร่างกายสั่นสะท้านราวกับเยลลี่ มานี่สิมานี่ผู้นำตะโกนไม่นานนักคอตีฟก็สังเกตเห็นเขาเขาวิ่งอย่างบ้าคลั่งไปตามถนนและศีรษะกระแทกกับเสาไฟเขาล้มหัวฟาดพื้นเลือดออกและหลังจากทำกายภาพบำบัดและแผลไฟไหม้เขาก็หายดีหันมานับถือศาสนาคริสต์และบริจาคทรัพย์สินทั้งหมดของเขาให้กับโรงพยาบาล นี่ ฉันพูดถูกดูสิ ถ้าอยากเป็นนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่เหมือนฉัน ก็หาเวลาจดบันทึกและจดไดอารี่บ้าง ดูแลตัวเองเรียนรู้เรื่องมนุษยชาติ และเลิกแต่งเรื่องไร้สาระอวดดีไร้สาระพวกนี้ได้แล้ว ไปเลย เฮอร์คิวลิสกระโดดลงจากบัลลังก์หยิบกระบองขึ้นมาแล้วขว้างใส่หัวพวกเขาอย่างครุ่นคิด พวกเขาก็ถอยทัพอย่างรวดเร็ว เขาถูเข่าแล้วกลับบ้านซึ่งเขาได้ทำตามคำแนะนำของเขา ผลที่ตามมาคือเผ่าพันธุ์คนหน้าซื่อใจคดทั้งหมดถูกกำจัดภายในเวลาไม่กี่เดือน ยกเว้นเพียงคนเดียวตอนนั้นเขาเคยเป็นคนหน้าซื่อใจคดตัวฉกาจ แต่ตอนนี้เขาหิวโหยและกระสับกระส่าย วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินอยู่เฮอร์คิวลิสเห็นคนหน้าซื่อใจคดคนหนึ่งกำลังรับประทานอาหารอยู่ในห้องอาหารแห่งหนึ่งในย่านนิวคัต วีรบุรุษผู้นี้มองเห็นโอกาสของเขา ดังที่เฮอร์คิวลิสสงสัยคนหน้าซื่อใจคดคนนั้นคือฤาษีในอดีต เขาก้มหัว ให้กับเงามืดและเกือบจะฆ่ามันมันเป็นหน้าที่ของเขาเขาคว้าคอเสื้อของเขาไว้โดยไม่หยุด เขารู้ดีว่าจะไม่ติดคุกแต่เขาก็รู้ดีว่าเขาจะออกมาเป็นอาชญากรที่เลวร้าย เขาคิดว่าบ้านของคนรับใช้นั้นแย่เกินไปสำหรับคนชั่ว ดังนั้นหลังจากได้ลิ้มรสความเสื่อมทรามของเขาแล้ว เขาก็กินเงินไปสองสามกินีจากกระเป๋าของเขาและออกเดินทางไปออสเตรเลีย